สรุปเจ้าฮักผู้ใดนี่
ก็เพิ่นขอคุยเป็นการส่วนโตว
อ๋อ บ่ว่างค่ะ
เจ้าก็บอกเพิ่นไปตรงๆว่าเจ้าคุยบ่ได้แล้วว่าเจ้ามีผัวแล้ว
เป็นหยัง
เออ
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัว ฮักปานดวงแก้วแพงปานตาอายต้องทำใจ ให้อายไปซา ไปหาเอาผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมา ดีกว่าน้องลายเขายังรอพี่ นั่นนะอาย ลองมาจากใจเลยค่ะ
ใครที่แอบมองแอนอรดีอยู่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นคบเจ้ามา5 ปีแม่ อ้ายเดี๋ยวค่อยเข้าย้อนประวัตินำกันเดี๋ยวเลิกกัน โอ้ยผู้บ่าวเจ้าผู้บ่าวเก่าเจ้ามาหลายแท้
หลายแท้ผู้บ่าวคอยอ่ะ เจ้าอย่ามาตีมเขียดข่อยคือสาวพรเด้อ
เนี่ย เนี่ย เออ เนี่ย แข้งซ้าย แข้งซ้าย แข้งขวา แข้งเข่าซ้าย แข้งเข่าขวา ว้าย